สวัสดีครับ ผมชื่อทรงฤทธิ์ครับ เป็นหัวหน้าแผนกศาสนาจารย์คริสตจักรเซเว่นเดย์แอดเวนติสต์ วันนี้ผมอยากจะมา แบ่งปัน เรื่องความรักของวัยรุ่น กับพระคัมภีร์ พระเจ้า เป็นพระเจ้าที่ทรงรักเมตตาทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นใคร ไม่ว่าจะเป็น วัยไหน แต่วันนี้จะมาพูด เรื่อง วัยรุ่น วัยรุ่นนั้น เมื่อเราคิดถึงคำว่าวัยรุ่น วัยรุ่นนั้นเปรียบเหมือนดอกไม้ที่เริ่มแย้มบาน มีความสดใส ร่าเริงมองโลกใน แบบของเขา วัยรุ่นนี้จะมี ความต้องการเป็นอิสระ มองโลกในแบบของเขา และเขาจะรัก พวกพ้อง แต่วัยรุ่นก็เป็นวัยที่มีปัญหา วัยรุ่นเป็นวัยที่ไม่ใช่เป็นเด็กและไม่ใช่เป็นผู้ใหญ่ เขาเป็นวัยที่กำลังจะก้าวสู่ความเป็น วัยผู้ใหญ่ ความรักของวัยรุ่นนั้นเป็นความรักที่เกิดขึ้นเอง แบบธรรมชาติ เป็นการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนที่อยู่ในร่างกายของเขา เมื่อร่างกายสร้างฮอร์โมนนี้ขึ้นมา ก็ทำให้วัยรุ่นมีความรัก ในเพศตรงข้าม และมีความสนใจ ในแบบของวัยรุ่น และใน ความรักของวัยรุ่น เขาต้องการ การที่ มีใคร ที่จะให้ แนะนำให้คำแนะนำแก่เขา เพื่อว่าเขาจะได้ มี ความปลอดภัยในความรัก มีความปลอดภัยในชีวิตของเขา เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นมากที่ ผู้ใหญ่หรือว่าพ่อแม่ ที่จะคอย เอาใจใส่ ให้ความรักแก่วัยรุ่น คอยให้คำแนะนำ และแบ่งเวลา ให้กับเขาสนใจเขา การวิจัยพบว่าการที่จะทำให้เกิดความรักนั้น มีปัจจัย อยู่3อย่างด้วยกัน อย่างแรก ที่ทำให้เกิดความรักก็คือความใกล้ชิด ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนรักกันง่ายๆ คนที่อยู่ใกล้ชิดกัน หรือทำงานร่วมกันจึงมักจะกลายเป็นเพื่อนสนิท หรือเป็นคนรักและในที่สุดก็แต่งงานกัน ทั้งนี้เพราะความใกล้ชิดทำให้เขามีประสบการณ์ที่ดีๆร่วมกัน และปัจจัยที่สองที่ทำให้ เกิดความรัก ก็คือ ความ ดึงดูดใจ ทางกายภาพหรือรูปร่างหน้าตาที่ดี ก็จะมีโอกาสที่จะทำให้ คนอื่นได้มาหลงรักได้ง่ายกว่า คนที่ไม่สวยหรือว่าไม่หล่อ เพราะฉะนั้นคนที่สวยหรือว่าคนที่หล่อนั้นจะเป็นที่สนใจและเป็นที่ปรารถนามากกว่า แล้วก็ประการที่3ที่ทำให้ มีความรักซึ่งกันและกันก็คือการมีอะไรอะไรที่เหมือนกันหรือคล้ายกัน หรือมักชอบอะไรที่คล้ายๆกันเช่นคนที่มี นิสัยชอบดนตรีก็จะ มีโอกาสที่จะ ไป ชมดนตรีหรือไปฟังดนตรีที่คล้ายๆกันหรือคนที่ชอบงานอดิเรกบางอย่างก็จะ มีโอกาส ได้ เรียนรู้แล้วก็ใกล้ชิดกันและเมื่อเขารู้ว่า อีกคนหนึ่งได้ มีความสนใจคล้ายกับตัวเองก็รู้สึกว่าเขาเข้ากันได้ก็จะทำให้เกิดการรักกันชอบกันได้ง่ายมากยิ่งขึ้น พระคัมภีร์เป็นพระคำของพระเจ้า เขียนโดยการดลใจของพระเจ้า แก่นของพระคัมภีร์คือพระเยซูคริสต์เจ้า ผู้ที่เปิดใจรับพระคัมภีร์ เป็นพระคำของพระเจ้า และเปิดใจรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ผู้ไถ่บาปของเขา คนคนนั้น จะไม่เป็นเหมือนเดิมจิตใจของเขาจะได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ เขาจะมีเป้าหมายชีวิตใหม่เขาจะเห็นคุณค่าของตนเอง เขาจะมีความรักความชื่นชมยินดีมีสันติสุข และเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จมาครั้งที่สองเขาจะมีชีวิตนิรันดร์ เพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงความรักของวัยรุ่น แล้วก็พูดถึงความรัก ในพระคัมภีร์ นั้น จะสามารถเอาสอง อย่างนี้ มา ชี้แจงมาเรียนรู้ โดยเฉพาะเรียนรู้จากพระคัมภีร์ซึ่งเป็นมาตรฐาน ของมนุษย์ ในการใช้พระคัมภีร์นำในเรื่องความรักในเรื่อง การดำเนินชีวิต ในพระคัมภีร์ โดยเฉพาะพระคัมภีร์ใหม่ ได้บันทึก ด้วยภาษากรีกและในภาษากรีกนี้ใช้ คำที่เกี่ยวกับความรักอยู่4คำด้วยกัน ความรัก ทั้ง4นี้ มีอยู่4แบบ ก็คือ ภาษากรีกใช้คำว่า ฟิเลีย ฟิเลียนี้เป็นความรัก ระหว่างเพื่อนๆก็คือความรักที่มอบให้กับเพื่อน เป็นความรัก ที่ ในวัยรุ่นนั้นเขาจะมีเพื่อนที่สนิทเพื่อนที่เขาชอบเขาจะ เปิดเผยความในใจของเขาทุกอย่างให้กับเพื่อนของเขา เป็นความรัก ที่วัยรุ่น เปิดเผยความในใจ ทุกอย่างได้ โดยธรรมชาติของมนุษย์แล้วมนุษย์ต้องการเพื่อน และก็ต้องการเป็นที่ยอมรับ พระเจ้าได้สร้าง มนุษย์ ให้ เป็นสัตว์สังคม ให้สามารถที่จะเข้ากับเพื่อนๆ และก็ ให้มีสังคม ในพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่า ไม่ควรที่ผู้ชายจะอยู่คนเดียวเราจะสร้างคู่อุปถัมภ์ที่สมกับเขาขึ้น และพระเจ้าก็ได้สร้างสัตว์ขึ้นมาในทุ่งนามีสัตว์ในทั้งบนท้องฟ้า ซึ่งเป็นจำพวกนก และสัตว์ที่อยู่ บนดินและพระเจ้าก็ได้สร้างผู้ชายขึ้นและผู้ชายนั้นพระเจ้าก็ให้คู่อุปถัมภ์แก่เขา แล้วก็มนุษย์จึง เป็น พระเจ้าได้ขออภัยพระเจ้าได้สร้างมนุษย์ให้มีครอบครัวซึ่งเป็นสังคมแรกของมนุษย์ที่จะมี ชีวิตอยู่ด้วยกัน และความรักชนิดที่สองที่อยู่ในพระคัมภีร์ก็คือ คำว่าสตอเก้ สตอเก้นี่เป็นความรักระหว่างพ่อแม่พี่น้อง เป็นความรักระหว่างพ่อแม่ที่มีให้ลูกเป็นความรักที่พี่น้องมีให้แก่กันเป็นความรักที่ญาติมิตรมีให้แก่กันเป็นความรัก ที่ วัยรุ่นควรจะมี วัยรุ่นนอกจากมีความรักต่อเพื่อนฝูงแล้ว เขาควรจะมีความรักต่อพ่อแม่ ต่อพี่น้อง ต่อญาติมิตร ซึ่งเป็นสิ่งที่ วัยรุ่นจำเป็นต้องมี เขาไม่ควรที่จะมีความรัก อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น เพราะฉะนั้นวัยรุ่นควรจะมีความรัก ให้กับเพื่อน แบ่งความรักให้กับ พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ ต่อไป ความรักประเภทที่3ความรักชนิดนี้ถือว่าเป็นประเภท ของความรักที่เรียกว่าชั้นต่ำก็คือคำว่าอีโรส อีโรสนี้เป็นความรัก ระหว่างผู้หญิงกับชาย เป็นความรักที่เห็นแก่ตัวเป็นความรักที่ ไม่แน่นแฟ้นหรือถาวร เป็นความรักที่เกี่ยวข้องกับความใคร่และเป็นความรักที่เกี่ยวกับ เรื่องทางเพศ อีโรสนี้เป็นความรักที่ตอบสนองตามความงามของวัตถุ แต่ไม่เป็นความรักที่ไม่ใช่ว่าเป็นความรักที่ผิดหรือเป็นความรักที่ผิดบาป อีโรสนี้เป็นความรักที่พระเจ้าใส่เข้าไปในมนุษย์ ให้มนุษย์ได้มีความรัก ต่อ เพศ ตรงข้ามแต่อย่างไรก็ตาม พระเจ้าก็ต้องการให้มนุษย์ มีการควบคุมตัวเองในเรื่องความรักถึงแม้ว่าเป็นความรักที่พระเจ้าใส่ไว้ในจิตใจของมนุษย์แต่พระเจ้าก็ต้องการให้มนุษย์ได้ ควบคุมความรัก ที่เรียกว่าอีโรส พระคัมภีร์ได้บอกว่า ผลของพระวิญญาณนั้นก็คือการบังคับควบคุมตัวเองหรือว่า self-control เพราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้าประทาน ความรักที่เป็นอีโรสความรักระหว่างชายหญิง พระเจ้าก็ประทานความสามารถ ให้มนุษย์มี self-control หรือว่าการรู้จักบังคับตัวเองเพราะว่าความรักแบบอีโรสนี้ก็เป็นเหมือนกับไฟถ้าหากไม่รู้จักควบคุมมันก็จะเกิดผลเสียมันก็จะเกิดอันตรายมันทำให้เกิดความหายนะแก่ชีวิตของวัยรุ่นได้